สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อตบอลเด็ดด้วยนะครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยครับประจำวันอังคารที่ 9 พฤษภาคมครับ วันนี้ ผมเอาคู่เดียวโดดๆมาให้เลยนะครับเป็นคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมคู่นี้ต้องบอกเลยว่ามันมาก ได้ลุ้นแน่นอนมันดูสนุกแน่นอนนะครับเป็นทีมที่แบบโอ้โหบิ๊กบิ๊กเหมือนกันทั้งคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นไปสรุปทัศนะเมื่อคืนกันก่อนครับ สรุปทัศนะคู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ให้ไปทั้งหมด3คู่นะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงกัน เริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มพบเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้นะครับผมให้ทางฟูแล่มไปนะครับฟูแล่มออกราคาเสมอนะครับวันนี้ฟูแล่มเอาชนะไปได้5-3 โดยครึ่งแรกเนี่ยยิงนำไปก่อนถึง3-0ด้วยนะครับผมก็คู่นี้ก็ถือว่าได้กำไรนะครับ ใครที่ตามผมมาเล่นฟูแล่มเนี่ยถือว่าได้กำไรเลย คู่ที่2เป็นคู่ระหว่างไบรตันเจ้าบ้านนะครับรับการมาเยือนเอเวอร์ตันคู่นี้ต้องบอกเลยว่าหักปากกาเซียนไปหลายเจ้านะครับเพราะว่าไบรตันเนี่ยต่อราคาสูงถึงลูกนะครับลูกหนึ่ง บางเว็บเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้ววันนี้ไบรตันมาแพ้คาบ้านให้กับเอเวอร์ตันไป5-1ครับโดยครึ่งแรกเนี่ยเอเวอร์ตันยิงนำไปก่อนถึง3ลูกนะครับผมแล้วก็คู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผม ให้ไบรตันก็ถือว่าขาดทุนอีกหนึ่งคู่นะ โอ้หลายๆคนก็ให้ไบรตันนะครับก็ขาดทุนตามๆกันไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ คู่สุดท้ายครับไปฝั่งเซเรียอาอิตาลีผมให้อูดินิเซ่นะครับเป็นคู่ระหว่างอูดินิเซ่เจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนซามโดเรียนะครับอูดินิเซ่ต่อ1ลูก ผลงานนะครับก็คือชนะมา2-0ถือว่าคู่นี้ผมให้ไปเนี่ยได้กำไรนะครับผมอูดินิเซ่เนี่ยยิงครึ่งแรก 2-0 นะครับครึ่งหลังไม่สามารถทำประตูได้เพิ่มส่วนซามโดเรียก็ไม่สามารถยิงประตูหรือตีไข่แตกได้นะครับก็จบเกมกันไปอูดินิเซ่ชนะไป2-0คู่นี้ได้กำไรสรุปวันนี้นะครับผม3คู่ผมทำกำไรไปได้2คู่ขาดทุนไป1คู่เดี๋ยวมาดูของวันนี้กันครับว่าเป็นยังไง มาเริ่มกันนะครับ จากฟอร์มเลยแล้วกันวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเยือนก็จริงแต่วันนี้มาด้วยราคาต่อเสมอนะครับผมหรืออาจจะไหลไปเป็นเสมอควบครึ่งก็ได้นะครับวันนี้แมนซิตี้มาต่อนะ ไปดูสถิติการพบกันครับ5นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าแมนซิตี้ทำผลงานได้ดีกว่าชนะ3แพ้2นะครับ2คู่นี้ยังไม่เคยเสมอกันนะครับ แมนซิตี้ชนะ3แพ้แค่2นะครับ ไปดูฟอร์มครับฟอร์มเรอัลมาดริดกันก่อน เย่าเยือนนะครับผมทุกรายการนะ5นัดหลังสุดเลยแล้วกันนะครับทุกรายการนะ ชนะ3แพ้2ครับ ที่น่าสนใจคือ การทำกำไรของเรอัลมาดริดเนี่ยทำกำไรไม่ได้เลย4นัดติดแล้วนะครับผม ทำไม่ได้เลยนะ4นัดติดแล้วถึงแม้จะมีชนะ3นัดก็ตามแต่ขาดทุน4นัดติดแล้วไปดูผลงานในบ้านอย่างเดียวครับ ในบ้านอย่างเดียวเนี่ยต้องกลับกลายเป็นว่าผลงานดีกว่านะครับดีกว่าเย่าเยือนทุกรายการ ในบ้านทุกรายการเนี่ย ชนะ4แพ้นัดเดียวทำกำไรได้ถึง3นัด ต้องบอกเลยว่าเล่นในบ้านดีเล่นในบ้านดีอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวไปดูจังฝั่งแมนซีกันครับ แมนซีเย่าเยือนนะครับทุกรายการเช่นกันนะครับชนะรวด5นัดชนะรวดเลยนะ5นัด ทำกำไรได้3นัดขาดทุนแค่2นัด อันนี้แมนซีก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน ไปดูผลงานเยือนอย่างเดียวของแมนซีโอ้โหต้องบอกเลยว่าอันนี้โหดจัดหนักจัดเต็มนะครับ ชนะ4เสมอนัดเดียวทำกำไรได้3ขาดทุน2นัดเหมือนกันครับ ที่น่าสนใจคือชนะรวด แต่ก็ชนะไม่ขาดคู่นี้เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันสูสีกันนะครับแต่จะ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมวันนี้คู่เดียวเนี่ยเน้นๆผมจะขอวิเคราะห์ลงไปถึงตัวผู้เล่นกันเลยนะครับไปดูตัวผู้เล่นครับ วันนี้นะครับฝั่งแมนซิตี้ผู้มาเยือนนะครับจะเล่นแผน 3-5-2 วันนี้คาดว่าเล่นแผน 3-5-2 นะครับโดยรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะต้องเป็นตัวจริงเนี่ยก็มี ผู้รักษาประตูนะครับอย่างแอเดอร์ซองนะครับผม กองหลังก็จะมีลาปอตนะครับมี ฟิลโฟเดนเป็นตัวปั้นเกมแดนกลาง แล้วก็มีเควินเดอะบอยนะครับสร้างสรรค์เกมลุก ตลอดจนถึงกองหน้าอย่างฮาแลนด์นะครับ คู่กัน3ประสานเลยนะครับก็มีอาวาเลสริยาดมาเลสแล้วก็ฮาแลนด์ ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มส่วนกองหลังที่ คิดว่าบาดเจ็บนะครับก็จะมีนาธานเอเก้นะครับผมนาธานเอเก้นี้ เจ็บที่ขาอาจจะต้องใช้ กองหลังสำรองอย่างลูเบนดีอาร์ตหรือไม่ก็จอห์นสโตนลงมาดูแลกำกับ แผงหลังนะครับในส่วนของเรอัลมาดริดครับ เรอัลมาดริดก็เช่นเคยครับผู้รักษาประตูติโบคูตอนะครับผม มีคุกตัวเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังก็อาจจะเป็น อาราบ้านะครับยืนคู่กับลูดิเกอร์นะครับผมเพราะว่า กองหลังที่เจ็บเนี่ยรู้สึกจะเป็น ไม่ใช่กองหลังเจ็บที่ติดโทษแบนนะครับรู้สึกจะเป็นมิลิเตานะครับก็เลยเป็นโอกาสของรูดิเกอร์ที่อาจจะได้ลงมาแทนนะครับส่วน3ประสานแนวหน้าเนี่ยก็เจ้าเก่านะครับ วิเนซิอุสจูเนียร์ เบนเซม่านะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ลงมาทำแดนลุกนะครับแล้วก็มี อันนี้น่าจะอีกคนนึงผมอ่านชื่อไม่ออกเป็นชื่อภาษาสเปนแต่ถือว่าดังอยู่อะไรกอยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็บอกเลยว่า ทีมของมาดริดก็ใช่ย่อยนะจัดเต็มเหมือนกันนะโทนี่โครสนะครับผมคุมแดนกลางนะครับบาเบเด้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับคอยเก็บกวาดแดนกลางให้คู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสูสีกันมากๆนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยเย่าเยือนไม่ดีแต่เล่นในบ้านก็ดี ส่วนผลงานของแมนซิตี้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มจัดจ้านมากนะครับโดยเฉพาะกองหน้าอย่างฮาแลนด์นะครับยิงกระจายเช่นกันคู่นี้ราคามาออกเสมอเนี่ย ผมมองเลยว่า น่าจะเป็นแมนซีนะ ผมว่าแมนซีเนี่ย ถ้าราคาออกเสมออยู่แมนซีได้นะครับคิดว่าอยู่แมนซีได้แน่นอนนะครับ คู่นี้ยังไงก็ เสมอก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายนะ เดี๋ยวผมดูในจุดของ ราคาต่อดีกว่าแมนซีเคยต่อเรอัลมาดริดราคานี้แล้วชนะไหมนะครับ แมนซีนะครับผม มีแต่ เคยต่อเสมอควบครึ่งเหมือนวันนี้นะครับ แล้วก็เคยเยือนเหมือนกันนะครับเมื่อปี 2020 นะครับถ้วยเดียวกันเลยเคยเจอกันมาแล้ว ผลเนี่ย เป็นแมนซีนะชนะเรอัลมาดริดมา2-1นะครับแล้วก็ทำกำไรได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจากนั้นก็ เป็นราคาสูงหมดนะ ถ้าราคาน้อยๆแบบนี้นะครับผมแมนซีผมว่าอยู่ได้ นะครับไปเช็คสถิติแฮนดิแคปดูย้อนหลังเนี่ยผมว่าเนี่ย แมนซีอยู่ได้นะแมนซีทำผลงานได้ดีถึงแม้ว่าไปดูเว็บสื่อการพนันออนไลน์จากเว็บต่างชาติเนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะเป็นฝั่งเรอัลมาดริด นะ แต่ ต้องดูฟอร์มนะครับฟอร์มตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแมนซีดูดีกว่านะครับตัวผู้เล่นสดกว่าอันนี้จากผมวิเคราะห์ส่วนตัวนะ ตัวผู้เล่นสดกว่านะครับผมแล้วก็ต่างฝ่ายต่าง ต่างฝ่ายต่างเปิดเกมลุกสู้สไตล์อันเช่ก็คือนะครับต่อบอลลุกโดยธรรมชาติยิงมีจังหวะยิงก็ยิงแต่แมนซีเนี่ย เป๊ปต้องบอกเลยว่าโอ้โห genius เรื่องการวางแผนนะ คู่นี้เนี่ยผมมองดูแล้วนะครับแฮนดิแคปออกมาเนี่ย บางเจ้าก็บอกว่าแมนซีทำได้ด้วยนะอาจจะเฉือนชนะ 1-0 เต็มที่ก็เสมอ 1-1 หรือเสมอ 2-2 นะครับแต่วันนี้ราคาออกเสมอผมคิดว่าอยู่แมนซีได้ไม่น่าจะมีปัญหา โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับโดยรวมแล้วก็ จากหลายๆสื่อหลายๆสำนัก ก็พากันเทให้แมนซีเหมือนกันนะเหมือนที่ผมคิดเหมือนกันเลยเนี่ย เปรียบเทียบแล้วนะครับ อัตราการชนะ แมนซีมีอัตราการชนะเนี่ยถ้าเทียบจากสื่อการพนันออนไลน์ของเว็บต่างประเทศนะ กูรูให้มาทั้งหมด10ท่านเนี่ยนะ มีให้แมนซี6ท่านนะครับให้เรอัลมาดริดแค่4ท่าน จากฮูสกอร์นี้ก็ให้แมนซีนะฮูสกอร์นี้ให้แมนซีชนะ 1-0 ด้วยนะครับผมคู่นี้ผมสรุปฟันธงเลยแล้วกันคู่นี้นะครับ วิเคราะห์เจาะลึกและผมอ่านดูเทียบสถิติทั้งราคาทั้งผลการแข่งขันในลีกตัวเองแล้วก็ทุกๆลีกทุกๆรายการเนี่ย ผมสรุปเลยผมขออยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ดูดีกว่านะครับคู่นี้เด็ดๆคู่เดียวตึงๆผมอยู่แมนซิตี้นะครับอยู่แมนซิตี้ผมว่าได้ลุ้น คู่นี้ฟันธงครับแมนซิตี้ วันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับแค่คู่เดียวไปก่อนนะครับเพราะว่าลีกอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่ช่ำชองเท่าไหร่เนาะก็วันนี้ขอเพียวๆเต็งๆเลยแมนซิตี้เรอัลมาดริดฟันธงแมนซิตี้ครับ ยังไงก็ชื่นชอบก็ตามกันมานะครับผมตามกันมาส่วนท่านผู้ฟังท่านใดที่มาฟังกันเป็นประจำอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทางช่องท็อตบอลเด็ดนะครับส่วนนักลงทุนที่แวะเวียนมาฟังกันเนี่ยถ้าสนใจทัศนะจากท่านอื่นๆกูรูท่านอื่นๆแล้วก็แนวทางลีกอื่นๆผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมยังไงก็ฝากกดเข้าไปติดต่อกันดูนะครับผมรับประกันแน่นอนว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ เจ้านี้นะครับเพราะว่าเรามีกูรูหลายท่านที่ช่ำชองนะครับในลีกแทบจะทุกลีกเลยล่ะนะครับผมก็ยังไงก็ลองกดเข้าไปเป็นเพื่อนกันดูนะครับลองสอบถามกันดูส่วนทางช่องท็อตบอลเด็ดยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ท็อตบอลเด็ดลากันไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ